กราบสวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับ เจอกันในสล็อตจารไข่ X2 นะฮะ หรือว่าคูณ2นั่นเองนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องใหม่นะฮะของผมกับไอ้จอยนะฮะลูกศิษย์ผมเองนะฮะรอติดตามมันได้เลย มาเปิดช่องใหม่แบบนี้เลขมงคลครับ ทุนมาสวยๆ1,999 ครับ กับเกมคลีโอพัตรานะฮะ ซื้อฟรีสปินนะครับผม คลิปนี้มีแจกท้ายคลิปนะครับ ดูจนจบก็ได้นะ โอเค พร้อมแล้วไม่รอช้าผม ไปเลยดีกว่าคลีโอพัตรานะฮะจากค่าย PG เช่นเคยนะครับผมซื้อฟรีสปิน 1,999 นะฮะเลขสวยๆ เปิดช่องใหม่เนาะโอเค ขออนุญาตปรับฟีเจอร์ก่อนนะครับผม ปรับฟีเจอร์ก่อน ช่องใหม่นะครับสล็อตจารไข่ X2 แล้วฝากติดตามกันด้วยนะ ทุนสวยๆครับ กับฟีเจอร์สวยๆแล้วกันขอ ไม่สวยหรอกแต่มันถูกมันต้องเล่นทุนประมาณนี้เนาะก็ต้องซื้อฟรีสปินประมาณนี้225 นะ ลงทุนไม้แรกไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ เราต้องเอาบวกเยอะๆคูณเยอะๆไว้ก่อนนะ มา ดำไปเลยฮะ โอเคไม่เป็นไรไปต่อครับผม ไอเรามันนักสู้อยู่แล้ว ซื้อไปครับ225 scatter มาอีกสักตัวไม่ได้โอเค10 free spin ฮะ ขอบวก4สวยๆแล้วกัน เนาะบวก4สวยๆมาอีกแล้วเดจาวูเหมือนเดิมเลยโอ้โหตายเถอะ อีกรอบหนึ่งฮะ225อย่าลงดำแล้วกันรอบนี้ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็คือขอเพิ่ม ฟีเจอร์แล้วกันนะ โอเคไม่ได้จริงๆ อีกสักรอบแล้วกันนะ225ตอนนี้ทุนก็เหลือ 1,000 แล้วถ้าไม่ได้รอบนี้ก็จะเพิ่มจริงๆละ ไปฮะ บวก4ต้องมา บวก4ต้องมา โอเค มาแล้วครับบวก2อีก2รอบนะฮะอีก2ครั้งนะครับผม ลงไหมลงไหมโอเคสวยๆครับบวก3ครับโอ้โหน้ำต้องอย่างนี้ แจม ขออีกรอบหนึ่ง สีเขียวต้องมาดำเล็กนิดเดียวจะลงดำได้ไงถูกไหมนี่ไงบวก4ครับสวยๆ very good ไปกันต่อ10 free spin นะขอแบบ เอาทุนมาก่อนนะตอนนี้เนาะเอาทุนมาก่อน เอาให้ได้ 2,000 ก่อนนะครับผม มาวายมา2ตัวบวกเอ้ยคูณ17ฮะ จบกัน ได้แค่คูณ17แต่ free spin แรกนะก็พอได้อยู่ ไปกันต่อครับ ไปกันต่ออีก9 free spin เนี่ยอย่างน้อยๆก็ 2,000 ก็น่าจะมีนะ ผมว่า น่าจะเข้าน่าจะได้อยู่นะ ตรงนี้คีโอได้อยู่6ตัวฮะกับคิวอีก8สวยๆคิวมาอีก2เป็น10ฮะ ต้องอย่างนี้ โอเคได้คูณ29ครับน่าจะ mega win หรือเปล่า mega win หรือเปล่านะฮะ mega win นี่ไง จะถึงขั้นซูเปอร์เลยเปล่า เพราะว่ามีคลีโอนะเมื่อกี้ได้คลีโออยู่6ตัวนะ นี่ไง super mega win ครับ435มาแล้วมาแล้วเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วนะฮะ1,636ขาดอีกแค่400นะ มาสวยๆสีเขียวมาวายมาอีก2ตัวแจม วายเอ้ยสีเขียวมาโอเคตัวแพงนะตัวนี้แพงอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ ก็ได้อยู่คูณ41ครับ น่าจะสัก400หรือเปล่า369ครับ super mega win โอเคก็พอได้อยู่ ไปกันต่อครับอีก5 free spin ฮะตอนนี้ทุนเรากลับมาแล้วสวยๆ 2,000 กับอีก5นะ หลังจากนี้คือกำไรแล้วครับผมลงทุนไปเมื่อกี้ ลงดำประมาณ 3-4 รอบนะเมื่อกี้ก็ได้กลับคืนมาละไม่เป็นไรไปกันต่อ ถึงอย่างน้อยๆแล้วก็เอาทุนกลับคืนมาก่อนนะเดี๋ยวผมถ้าหมดอีก1 free spin เดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet แล้วกัน ขอเพิ่ม bet ตรงนี้ไปสัก500 700เดี๋ยวขอดูตัว feature มันก่อนผมก็จำไม่ได้นะเพราะว่า เล่นบ่อยแต่ไม่เคยเล่นทุนน้อยมากนักไง ก็เลยไม่ค่อยได้กด feature แบบราคาถูกนะ โอเคดู feature ก่อนครับผม เพิ่ม bet ไป375ถูกไปเอาอีกนิดนึง450อีกนิดนึงอะ โอเค750ก็ได้อยู่นะ ถ้า20เป็นเท่าไหร่โอ้โห 1,500 เยอะไป กลับมาที่เดิมครับเมื่อกี้750อันนี้แหละสตาร์ทไป โอเคแล้วประมาณนี้นะถ้า750แล้วก็มีโอกาสลุ้นอยู่ประมาณ3ไม้นะครับผม ไม้แรกไป750ก่อนสวยๆนะ ถ้าไม่ลงดำนะผมว่าน่าจะกำไร ก็ต้องมีแหละ ขอแค่อย่าลงดำก็พอครับผม โอเคสวยๆบวก2ไปกันต่อสิ ฝากช่องด้วยนะครับผมอันนี้สล็อตจานไข่ X2 นะฮะ มีผมจานไข่แล้วก็อีกคนนึงคือไอ้จ่อยนะฮะเดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับไอ้จ่อยศิษย์ผมเองฮะ ปั่นเก่งใช่ย่อยนะไอ้คนนี้นะ แล้วก็จะมีการแจก อะไรท้ายคลิปก็ถ้าใครดูจนจบก็มีสิทธิ์ลุ้นนะ เข้าไปในกลุ่ม Telegram ของเราได้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะแจกไป ทุกวันนะอะมีให้แจกทุกวันนะถ้าใครชอบก็ตามมาแล้วกัน ได้ตรงนี้โอเค เจอมาก่อนถูกๆ เฮ้ย bet เราตั้ง bet ตั้ง10นะ bet 10มันก็น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ ผ่านไปอยู่4 free spin ได้ ทุนยังไม่กลับมาเลย ถูกไหม เนี่ย 1,700 ขอสวยๆหน่อยตัวแพงมาตัวแพงมา ไม่มาว่ะ อีก2 free spin ครับอีก2 free spin นะ อีก1ฮะครั้งสุดท้ายโอ้โหทุน <laughs> ลงไป750แม่งยังไม่ได้เลยนะขนาดไม่ลงดำนะเนี่ยขาดทุนไป200โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลยหัวจะปวด ขอเพิ่ม bet ไปหนักๆแล้วกัน 1,500 ครับผม 1,500 เลขนี้ที่คุ้นเคยจัดไปครับ 1,500 ครับ750ถูกไปขอ 1,500 แล้วกัน10 free spin ครับผม ไปลุ้นกันก่อน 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 โอเค คือถ้าหมดดอกนี้ก็คือจบแล้วนะ เราใส่ได้ต่ำสุดคือไม้225นะ ครั้งนี้ผมขอแบบ ใจถึงไม่พึ่งสูตรแล้วกัน นี่ มีคนถามว่าอยากให้ลองปั่นแบบใจถึงไม่พึ่งสูตรนะเดี๋ยวรออีก สักหน่อยแล้วกันช่วงนี้จะติดใจกับ free spin อยู่นะฮะเพราะว่ามันได้ไงมันได้ตลอด เมื่อกี้เราบวก4นะมาลุ้นตรงนี้ก่อน อาแปะกับคลีโอพัตราช่วงนี้ของเขาดีอ่ะเขามาตลอดอ่ะก็ไม่อยากจะขัดเขาอะเนาะ เขาบวกได้ก็เราก็ตามๆไป บางคนถามว่าก็งงๆว่าคอนเทนต์ใจถึงไม่พึ่งสูตรคืออะไรนะฮะ ก็คือไม่ใช่เหมือน free spin แบบนี้นะใจถึงไม่พึ่งสูตรคือปั่นเฉยๆนะปั่น bet นะ แต่เราไม่พึ่งสูตรอะไรเขาปั่นมั่วๆถ้าได้ก็ได้ถ้าเจ๊งก็เจ๊งแค่นั้นแหละเนาะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับช่องใหม่นะ อีก7 free spin ครับ อีก7 free spin ลงมาตรงนี้โอ้โหเจมาเต็มเลยแต่ scatter โอ้โหมาขั้นกลางผมว่าน่าจะเจ๊งนี่ไงจบละ แต่ทุนเรากลับมาอยู่นะทุนเรากลับมาที่ 2,000 แล้วครับผม มีโอกาสไปต่ออยู่นะ มีโอกาสไปต่ออีก4 free spin ขอสัก ได้กำไรสัก 3,000 นะพอละ รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยซื้อมาเป็นจะ10รอบได้มั้งเนี่ย แม่งไม่บวกให้เลย อีก3 free spin ครับ ดูดิดูคูณ10คูณ21อ่ะบ้าเปล่าวะ โอ้โห วายมาตรงนี้สวยๆมันมาได้นิดเดียวมันก็หยุดอ่ะมันไม่ไปต่อครับ super mega win แล้วเปล่า ถ้าซูเปอร์ก็ต้องมีหลักพันนะ นี่ไง super mega win 2,262 สวยๆ very good ต้องอย่างนี้กลับมาแล้วครับโอ้โหจะ 5,000 เหลือจะเชื่อ เหลืออีกแค่2 free spin ไม่กลับมาได้นะเอ้ยอีก3 4 free spin นะเมื่อกี้นะ ยังเท่าทุนอยู่เลยเมื่อกี้ โอ้โหผ่านมา2 free spin บวกมาจะ 5,000 แล้วอะ ได้ตรงนี้อีกตัวแพงอีกคูณ45ไปสวยๆน่าจะมี 6-7 พันก็น่าจะมีนะผมว่านะ 3,240 ครับ super mega win สวยๆ very good ต้องอย่างนี้ 8,169 ก็โอ้โห ให้ตายเถอะเดี๋ยวจะเชื่อกลับมาได้เฉยแล้วก็บวกได้เลยนะ โอเคครับรวมเงินฮะ total win ฮะ 7,850 ครับซื้อสวยครับโอ้โหซื้อฟรีสปินคลีโอพัตรา เป็นไงล่ะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดแม่งทุกอย่างกับสล็อตจานไข่หรือว่าสล็อต OMG เก่านั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นช่องใหม่ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีไอ้จ่อยนะฮะของดีของเด็ดของจานไข่นะฮะสิทธิ์ผมเองก็ถ้าใครอยากติดตามก็ฝากตรงคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมโอเคผมขอพอแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะมาพร้อมไอ้จ่อยนะฮะ รอติดตามได้ครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับคลิปนี้มีแจกนะครับ 1. คอมเมนต์ใต้คลิปตามโจทย์ที่ให้ไว้ 2. แคปรูปคอมเมนต์และชื่อคลิป 3. ส่งเข้ามาที่กลุ่ม Telegram @55fight เพียง 3 ขั้นตอนนี้ก็ได้ลุ้นรางวัล 300 ฟรีๆทุกวันแล้วครับใครที่เคยได้รับรางวัลแล้วเราจะไม่ตัดสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ลุ้นได้ทุกวันทุกคลิปเลยครับเอาใจ FC เต็มๆเลยอ้ออย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับไม่อย่างนั้นจะถูกตัดสิทธิ์นะ